สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายเนาะ หลังจากมาแต่ไฮ่เสียหญ้าแล้วกะโสกเอาหญ้ามาให้งัวกินนำเด้อจ้า หญ้ากับแก้ บัดนี้ก็เลยฟันนั่นต้นกล้วยนี่ล่ะจ้า เป็นอาหารเสริมเนาะ ให้งัวกิน เพิ่งเข้ามาบ้านจ้า พอดีเข้ามากินข้าว พอดีเลยกินข้าวเที่ยงพอดีเลยล่ะ ก็เลยฟันต้นกล้วยให้งัวกิน มันก็เล็มกินของมันอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า หญ้ากับแก้มันก็เล็มกินจนเบิดเลย เสียมาแต่ป่าอ้อย มื้อนี้ก็คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะจ้านี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่มื้อนี้ มีเค้าฝนสิตกอยู่ดอก เบิ่งทรง เห็มมาในกะไคเนาะพี่น้องเนาะ จะแม่นมันแห้งแล้งคักซะ ครึ้มอยู่เด้จ้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่พี่น้องเอ้ย ละเบิ่งแหน่พุ้น ตัดต้นกล้วยให้มันกิน คันมีใบกล้วยเฮาก็ฟันให้มันกินล่ะจ้า ยิ่งผสมกับฮำนี่เด้อ มันหังกินดีคัก กินเบิด สิฟันน้อยฟันใหญ่ ผสมกับฮำกับหัวอาหารนี่กินดีเลยล่ะ บำรุง นี่ บำรุงให้วัวอ้วน มันก็หยำกินของมันอยู่ซี้ล่ะจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้ขอลาพี่น้องแล้วเด้อ สิได้ไปอาบน้ำแล้วพี่น้อง อาบน้ำเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินข้าว ตอนบ่ายพุ้นล่ะพี่น้องจั่งสิออกไปใหม่ อาบน้ำกินข้าวแล้วก็นั่งเล่นนำงัว สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกแชร์ ทุกไลค์ ทุกกำลังใจ ที่เข้ามากดติดตามให้ FC ใหม่ FC เก่า ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า คันบ่มีพี่น้องกะบ่มีมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า